โอเคค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ สิบสาม นะคะ เขาบอกว่าในชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ ครูให้นักเรียนทั้งหมด สามสิบ คนนะคะ สมมุติให้ตัวเองเนี่ยเป็นขั้วแม่เหล็กโดย ให้เลือกเป็นขั้วเหนือหรือขั้วใต้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สอง ทีม ก็คือจะเป็นทีม A กับทีม B นะคะ โดยอันนี้เนี่ยทีม A จะมี ห้า คน แล้วก็ทีม B จะมี ยี่สิบห้า คน จากนั้น ให้แต่ละคนในทีม A นะคะ ไปทดสอบขั้วแม่เหล็ก โอเค กับทีม B นะคะ ทดสอบกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าขั้วเหมือนกันจะผลักกัน ขั้วต่างกันนะคะ ก็จะจับมือกัน โอเค ก็คือขั้วเหมือนกันจะเป็นอาจจะเป็นเหนือ แล้วก็เจอกับเหนือ แล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นใต้เจอกับใต้นะคะ จากนั้นเขาบอกว่ามีการผลักทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้ง ก็คือ เป็นขั้วเหมือนกันเจอกันนะคะ เขาบอกเขาถามว่า แล้วก็มีนักเรียนเลือกขั้วใต้เนี่ยมากกว่าขั้วเหนือ เขาถามว่ามีนักเรียนเลือกขั้วใต้ทั้งหมดกี่คนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าน้องปริมกำหนดให้ทีม A นะคะ ทีม A เนี่ยให้เป็นทิศเหนือ ทิศเหนือมี M คนนะคะ แสดงว่าทิศ เอ่อ ใต้เนี่ยขั้วใต้นะคะ ขั้วใต้ก็จะเป็น เอ่อ ห้าลบ M เพราะว่ามีทั้งหมด ห้า คนนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ มาดูที่ทีม B กันต่อ ทีม B นะคะ ถ้าเรากำหนดให้เหนือเนี่ย เอาเป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะคะ ให้เป็น n n คน แล้วก็จะได้เป็นขั้วใต้เนี่ย ก็จะเป็นมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คน แล้วก็ลบ n ไปนะคะ โอเค จะได้แบบนี้ แล้วมาดูที่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีการผลักกันทั้งหมดเนี่ย อ่า ผลักกันทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้งนะคะ แสดงว่าเรามาดูที่เป็น อันนี้นะคะ ก็จะเป็นผลักทั้งหมด ผลักทั้งหมดนะคะ ก็คือจะรวมตั้งแต่เหนือเจอเหนือ แล้วก็ใต้เจอใต้นะคะ ซึ่งถ้าเราจะหาจำนวนครั้งที่เขาจับคู่กันเนี่ย ที่เป็นเหนือเจอเหนือ ก็ให้เอา m คูณ n นะคะ ทั้งสองตัวเลย คูณกัน m แล้วก็คูณกับ n นะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวตรงนี้จะใช้เป็นจุด n นะคะ ก็คือการคูณ แล้วก็บวกกับตรงนี้ เราจะมาดูที่ขั้วใต้นะคะ ขั้วใต้ก็คือจะเป็น ห้า ลบ m แล้วก็คูณกับ ยี่สิบห้า ลบ n นะคะ โอเค แบบนี้เราก็ใส่วงเล็บไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น แปดสิบสอง แปดสิบสอง นะคะ โอเค จากนั้น อ่า โอเค เดี๋ยวตรงนี้ เอ่อ ตรงที่เป็นใต้เจอใต้เนี่ย เราต้องใช้การกระจายพหุนามนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ย ห้า ก็คูณ ยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นก็ ห้า ไปคูณกับลบ n แล้วก็ m นะ ลบ m นะคะ ก็จะไปคูณกับ ยี่สิบห้า แล้วก็ลบ m ไปคูณกับลบ n แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เอ่อ ก้อนตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถได้ว่า ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า คูณ ห้า นะคะ จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากนั้น ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ ห้า n แล้วก็ลบอีกเป็น ยี่สิบห้า m นะคะ ยี่สิบห้า m จากนั้นก็จะลบเจอลบนะคะ ก็จะเป็นบวกลบ n กับลบ m นะคะ ก็จะได้เป็นบวก m คูณ n นั่นเองค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะเอามารวมกันโดยสังเกตเห็นว่าก้อน m คูณ n นะคะ m คูณ n ตรงนี้เนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด สอง ก้อนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำมารวมกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สอง คูณ m บวก n นั่นเองนะคะ เอ้ย เป็น สอง คูณ m สอง คูณ m คูณ n นะคะ โอเค สอง คูณ n คูณ n คูณ n นะคะ นี้เราก็จะเขียนติดกันได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น แปดสิบสอง โอเค แล้วก็จากนั้นก็จะบวกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้า n ลบ ยี่สิบห้า n m นะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น น้องปริมจะย้าย แปดสิบสอง นะคะ ย้ายมาลบข้างนี้นะคะ ย้าย แปดสิบสอง ตรงนี้เนี่ย แปดสิบสอง ตรงนี้นะคะ ย้ายไปลบ โอเค ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ แปดสิบสอง ก็จะได้เป็น สี่สิบสาม สี่สิบสาม แล้วก็จากนั้นเนี่ย เราก็จะย้าย ยี่สิบห้า m ตรงนี้นะคะ ย้ายไปบวกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า m แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ลบ ห้า n ก็ย้ายไปบวก ก็จะได้เป็นบวก ห้า n นั่นเองนะคะ จากนั้นตรงนี้ สอง คูณ m คูณ m คูณ n เนี่ย มันบวกอยู่ เราก็จะย้ายไปลบนะคะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็ม เอ็น นั่นเองนะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง เท่ากับตรงนี้ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มเลขกันนะคะ ก็คือจะได้เป็น ถ้าให้ m เป็นหนึ่งก่อนนะคะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ย m เนี่ยจะต้องเป็น เป็นได้เป็นหนึ่งถึงสี่นะคะ โอเค จากดูจากจำนวนตรงนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแทนค่า m กันก่อน ถ้าให้ m เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่า ยี่สิบห้าคูณหนึ่ง ยี่สิบห้าคูณหนึ่ง แล้วก็บวกกับ ห้า เอ็น ตรงนี้เรายังติดค่าไว้นะคะ จากนั้นก็ลบกับสองคูณหนึ่ง แล้วก็คูณ m คูณ n นะคะ โอเค เราก็จะได้เป็น สี่สิบสาม จากนั้นตรงนี้เนี่ยจะได้ ยี่สิบห้า แล้วก็บวก ห้า เอ็น ลบ สอง เอ็น จะได้ สี่สิบสาม แล้วก็ ห้า ห้า n ลบ สอง n เนี่ยจะได้เป็น สาม เอ็น เลยนะคะ จากนั้นย้าย ยี่สิบห้า เนี่ยไปลบ สี่สิบสาม ก็จะได้เป็น สิบแปด นั่นเอง เพราะฉะนั้น n นะคะจะเท่ากับหก โอเค ตอนนี้เราได้ n มาแล้วนะคะว่าเท่ากับหก จากนั้นเราจะไป แทนค่า n m แล้วก็ n นะครับ ลองแทนค่าในสมการตรงนี้ ก็คือเหนือนะคะ ตรงนี้เรากำหนดให้เป็น m ก็คือตอนนี้แหละเราจะได้เป็นหนึ่งคนนะคะ โอเค จากนั้นก็ลบไปห้าลบหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือสี่คน แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็น n คนก็คือหกนั่นเองนะคะ จากนั้น ยี่สิบห้าลบ n เนี่ยก็คือ เอ่อ สิบเก้านะคะ สิบเก้า โอเค ซึ่งเขาบอกว่า เลือกขั้วใต้เนี่ยมากกว่าขั้วเหนือนะคะ เลือกขั้วใต้มากกว่าขั้วเหนือก็สังเกตว่าจะเป็นจริงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตีกรอบไว้ นี่นะคะจะเป็นตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเขาให้เราหาว่าเลือกขั้วใต้เนี่ยทั้งหมดกี่คนนะคะ ก็คือ สิบเก้าบวกสี่ สิบเก้าบวกสี่ก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ ยี่สิบสาม คนนะคะ โอเค